พูดถึงชื่อประเทศนี้ขึ้นมา นักท่องเที่ยวชาวไทยหลาย ๆ คนคงนึกกันว่าภาพไม่ออกเลยนะคะว่าจะไปทำอะไรที่นั่นเนาะ ออกมาตลอดออกมาตลอด ถึงความไม่สงบในประเทศทำให้ภาพการแย่งชิงดินแดนและสงครามนะคะ เป็นภาพที่จดจำที่คนไทยเห็นจนชินตา และนึกถึงเป็นอันดับต้นๆแรกเลยก็ว่าได้นะคะ แต่ประเทศที่อยากจะพูดถึงเนี่ยคือประเทศอิสราเอลนั่นเองนะคะ แต่ว่าทุกคนเนี่ยไม่ต้องกลัวไปนะคะ เพราะว่าเหตุผลที่จะเปลี่ยนภาพในหัวของคุณตลอดไปเนี่ยอิสราเอลนะคะนับเป็นประเทศที่มีดินแดนศักดิ์สิทธิ์หลากหลายแห่งมากค่ะ เป็นดินแดนที่มีประวัติศาสตร์และเรื่องเล่าอย่างมากมายค่ะ เมืองที่เก่าแก่ที่สุดในโลกหลาย ๆ แห่งก็อยู่ในประเทศนี้อีกด้วยนะคะ เรียกได้ว่าตำนานเล่าขานชื่อดังต่างๆ
Wow!
มีจุดกำเนิดส่วนมากจากที่นี่เลยก็ว่าได้ค่ะ น้ำจะขอแนะนำสถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์บางแห่งนะคะ ให้รู้จักกัน จะมีสถานที่ท่องเที่ยวที่ไหนบ้าง เรามารับชมพร้อมกันเลยนะทุกคน Let's go! เริ่มดูที่แรกเลยนะคะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังระดับโลกค่ะ โดยที่นี่นะคะ สามารถเข้าชมได้จากสองประเทศค่ะ คืออิสราเอลและจอร์แดน จอร์แดนนั่นเองค่ะ โดยคนอาหรับนะคะจะเรียกที่นี่ว่าอันบาลามายิด จุดที่ลึกที่สุดมีความลึกถึง สี่ร้อย เมตรค่ะ ทำให้ที่นี่นะคะเป็นหนึ่งในจุดที่ลึกมากที่สุดแห่งหนึ่งในโลก และแน่นอนนะคะว่าไม่มีสิ่งมีชีวิตใดๆอาศัยอยู่ในทะเลแห่งนี้ได้ เว้นแต่แบคทีเรียบางชนิดเท่านั้นเองค่ะ ไฮไลท์ของที่นี่นะคะนั่นคือความเข้มข้นของน้ำนี่เองนะคะ ไม่ใช่น้ำนี่นะ ทำให้เราค่ะสามารถลอยตัวในทะเลได้นะคะ อย่างสบาย ใครๆก็ลองไปลอยตัวกันที่นี่ได้นะคะ แต่ว่าสิ่งที่ต้องระวังคืออย่าให้หน้าโดนน้ำเป็นเด็ดขาดนะคะ โดยเฉพาะส่วนลูกตา เพราะว่ามีโอกาสนะคะที่จะได้รับอันตรายสูงที่สุดเลยทีเดียวค่ะ ประเดิมดูที่แรกก็เอาโลกแล้วนะคะ มาต่อกันในสถานที่ที่สองกันเลยค่ะทุกคน อาโกค่ะ เมืองมรดกโลกทางตอนเหนือของอิสราเอลนั่นเองค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะเป็นเมืองสำคัญทางด้านยุทธศาสตร์ในสมัยโบราณนั่นเองค่ะ เนื่องจากที่นี่ตั้งอยู่ติดกับทะเลค่ะ ทำให้มีการสร้างเมืองขึ้นมาคล้ายกับป้อมปราการนั่นเองค่ะ เมืองนี้นะคะมีประวัติศาสตร์ยาวนานมากค่ะ เมืองนี้ผ่านสงครามครั้งยิ่งใหญ่มาหลายครั้ง เช่น สงครามระหว่างเปอร์เซียและอียิปต์นั่นเองค่ะ ในยุคก่อนคริสตกาลจากนั้นค่ะ เมืองนี้ก็ถูกเปลี่ยนมือ ไปอีกหลายครั้งหลายคราจนมีการก่อตั้งประเทศอิสราเอลขึ้นมานั่นเองนะคะ ประวัติศาสตร์น่าสนใจจริงๆเลยนะคะเนี่ย เรียนกันต่อเลยค่ะ มาซาดานะคะ ที่นี่คือป้อมปราการโบราณที่มีอายุราวกว่า สองพัน ปี ถือได้ว่าเป็นหนึ่งในแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญที่สุดของประเทศนั่นเองค่ะ ซึ่งภูมิทัศน์บริเวณนั้นนะคะ ก็จะมีความแปลกตาและยิ่งใหญ่มาก เป็นภูเขาสลับซับซ้อน มองไกลไปก็จะเจอเห็นเดดซีนะคะ รวมถึงพื้นที่ฝั่งจอร์แดนด้วยค่ะ ด้วยการขึ้นไปชมนั้นนะคะ สามารถขึ้นได้เคเบิลคาร์ได้หรือหากต้องการชมพระอาทิตย์ขึ้น ก็สามารถเดินขึ้นไปได้ตั้งแต่ราวตีห้าเลยนะคะเนี่ย และทริปสุดท้ายนะคะของอิสราเอลนะคะ นั่นก็คือยกให้ที่เลยค่ะ ทะเลสาบกาลิลีค่ะ อันถือเป็นต้นกำเนิดของเรื่องเล่ามากมายค่ะ เป็นสถานที่ที่พระเยซูนะคะทรงแสดงปาฏิหาริย์หลาย ๆ อย่างในพระคัมภีร์ อย่างเช่น การเดินบนน้ำ การเพิ่มจำนวนของปังและปลา และการแสดงคำสอนต่างๆ ก็ทรงแสดงให้เห็นในบริเวณนี้ด้วยนะคะ นอกจากนี้ค่ะจะมีความสำคัญทางประวัติศาสตร์อีกด้วยค่ะ แล้วก็ยังเหมาะที่จะพักผ่อนในวันหยุดด้วยนะคะ ทำให้คนอิสราเอลค่ะ มักจะเช่าบ้านพักอาศัยอยู่ในวันหยุดสุดสัปดาห์ ซึ่งที่นี้ก็จะมีโรงแรมและบ้านพักให้บริการอีกมากมายในบริเวณนี้ด้วยเลยล่ะค่ะ เห็นไหมคะทุกคน อิสราเอลเนี่ยไม่ได้น่ากลัวอย่างที่เราคิดเสมอไปนะคะ เพียงแต่ว่าเราอะเสพข่าวเข้าไปแบบ ช่องทางเดียวอะเนาะ เหรียญมันยังมีสองด้านเลยทุกคน เราเองก็สามารถเลือกมองมุมดีๆไว้ได้นะคะ episode หน้านะคะ ยังอยู่ใน Project ตะลุยเที่ยวทิพย์ทั่วโลกอีกนะคะ ห้ามพลาดอีกเด็ดขาดนะคะ วันนี้ค่ะ นาวขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ